สวัสดีค่ะ วันนี้พี่หมีจะมาให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องผลงานจิตรกรรม จะเป็นยังไงนั้นไปรับชมได้เลยค่ะ ก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักผลงานจิตรกรรมกันก่อนค่ะ ผลงานจิตรกรรมเป็นผลงานที่แสดงออกด้วยการขีด เขียน การวาด การระบาย เพื่อให้เกิดเป็นภาพ และเป็นงานที่มีลักษณะเป็นสองมิติค่ะ และผู้ที่สร้างสรรค์ศิลปะในรูปแบบนี้ เราจะเรียกเขาว่าจิตรกรค่ะ ต่อไปเรามาเรียนรู้เกี่ยวกับลักษณะของผลงานจิตรกรรมกันนะคะ ซึ่งจะมีหลายลักษณะดังนี้ค่ะ หนึ่ง ภาพทิวทัศน์ เป็นภาพที่แสดงออกถึงความงาม หรือความประทับใจในธรรมชาติของศิลปิน ภาพทิวทัศน์แบ่งออกเป็นลักษณะต่างๆ ได้แก่ ภาพทิวทัศน์ผืนน้ำ และภาพทิวทัศน์พื้นดิน รวมไปถึงภาพทิวทัศน์ของชุมชนหรือเมืองค่ะ สอง ภาพคน เป็นภาพที่แสดงกิริยาท่าทางต่างๆของมนุษย์แบบเต็มตัว โดยไม่เน้นแสดงความเหมือนของใบหน้าค่ะ สาม ภาพคนเหมือน เป็นภาพที่แสดงออกถึงความเหมือนของใบหน้าของคนใดคนหนึ่ง ซึ่งจะวาดตั้งแต่ใบหน้าลงไปจนถึงระดับหน้าอก สี่ ภาพสัตว์ เป็นการวาดภาพสัตว์ที่แสดงกิริยาท่าทางของสัตว์ในลักษณะต่างๆ ห้า ภาพประกอบเรื่อง เป็นภาพที่เขียนขึ้นเพื่อบอกเรื่องราว หรือถ่ายทอดเหตุการณ์ต่างๆ โดยอาจเป็นภาพประกอบที่อยู่ในหนังสือ หก ภาพหุ่นนิ่ง เป็นภาพวาดที่วาดเกี่ยวกับสิ่งของเครื่องใช้ หรือวัสดุต่างๆ ที่ไม่มีการเคลื่อนไหว เจ็ด ภาพจิตรกรรมฝาผนัง เป็นภาพที่เขียนไว้ตามผนังอาคาร โบสถ์ หรือวิหารต่างๆ ส่วนใหญ่จะแสดงเรื่องราวเกี่ยวกับศาสนา ประวัติศาสตร์ เอาละค่ะ หลังจากที่พวกเราได้เรียนรู้เกี่ยวกับลักษณะของผลงานจิตรกรรมกันไปแล้ว คราวนี้เรามาเรียนรู้เกี่ยวกับประวัติศาสตร์ของผลงานจิตรกรรมกันดีกว่าค่ะ สมัยก่อนประวัติศาสตร์ มีวิวัฒนาการเริ่มตั้งแต่ยุคหินก่อนเข้ายุคโลหะ ซึ่งอยู่ในช่วงเวลาประมาณ หนึ่งหมื่น ถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน ปีมาแล้วนั้น ในช่วงยุคสมัยนี้ ส่วนใหญ่แล้วผลงานศิลปะต่างๆ จะออกมาเป็นในรูปแบบของสิ่งของเครื่องใช้ในการดำรงชีวิต มนุษย์ได้เริ่มขีดเขียนภาพสี และขูดขีดลงบนผนังถ้ำและเพิงผา โดยใช้ถ่านไม้หรือสีที่ผสมกับไขมันของสัตว์ และส่วนใหญ่นั้นจะเป็นภาพวาดที่เป็นรูปสัตว์ การล่าสัตว์ รูปทรงเลขาคณิตต่างๆ โดยมีจุดมุ่งหมายที่ต้องการแสดงถึงชีวิตประจำวันของพวกเขานั่นเอง สมัยประวัติศาสตร์ อียิปต์ ผลงานทัศนศิลป์ในยุคนี้มีหลากหลาย ส่วนใหญ่จะแสดงออกถึงความเชื่อ ความศรัทธาที่มีต่อศาสนาและผู้นำของเขา นั่นก็คือเทพเจ้าแล้วก็ฟาโรห์ค่ะ ผลงานที่โดดเด่นเป็นสถาปัตยกรรมขนาดใหญ่ที่สำคัญก็คือ พีระมิด แล้วก็สฟิงซ์ ซึ่งจะสร้างจากหินนะคะ สำหรับงานจิตรกรรมส่วนมากจะเป็นอิริยาบถของฟาโรห์ เช่นการล่าสัตว์ การประพาสที่ต่างๆ อีกทั้งยังแสดงถึงสัตว์บก สัตว์น้ำ และภาษาอียิปต์ค่ะ ลักษณะที่สำคัญของภาพจิตรกรรมในสมัยอียิปต์นั้นก็คือ การวาดศีรษะแบบด้านข้าง ในขณะที่ส่วนลำตัวนั้นจะหันมาด้านหน้าค่ะ สมัยกลาง เป็นช่วงที่ศาสนาคริสต์และศาสนาจักรมีบทบาทสูงต่อสังคม แนวคิดในการสร้างสรรค์ผลงานทัศนศิลป์ก็จะมีความเชื่อที่ว่าความงามเป็นสิ่งที่พระเจ้าสร้างขึ้นผ่านทางศิลปิน ดังนั้นศิลปินส่วนใหญ่จะสร้างสรรค์ผลงานที่สื่อถึงพระเยซูหรือพระสาวก และสร้างเพื่อจูงใจให้ศาสนิกชนเกิดความศรัทธาและเลื่อมใสในศาสนาคริสต์ และสามารถแบ่งยุคย่อยๆได้ดังต่อไปนี้ค่ะ กรีก ผลงานทัศนศิลป์ส่วนใหญ่จะมีความโดดเด่น และส่วนมากจะเป็นผลงานประติมากรรมและสถาปัตยกรรม ซึ่งจะมีการสร้างสรรค์ผลงานที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะ โดยการแสดงออกถึงความศรัทธาต่อเทพเจ้า หรือวีรบุรุษที่มีความเหมือนกับร่างกายของมนุษย์ตามธรรมชาติจริงๆ แสดงถึงกล้ามเนื้อที่สมจริง และท่าทางที่สง่างามค่ะ โรมันจะได้รับรูปแบบศิลปกรรมของกรีกเข้ามาใช้ ผลงานจิตรกรรมจะมีเป็นภาพวาดบนฝาผนัง และแสดงสัดส่วนตามธรรมชาติ โดยใช้แสงเงาเพื่อสร้างมิติค่ะ สมัยฟื้นฟูศิลปวิทยา ในสมัยนี้จะเป็นการรื้อฟื้นนำเอาศิลปะในสมัยกรีกโรมันมาปรับใช้ โดยแสดงความเป็นจริงตามธรรมชาติ ผลงานส่วนใหญ่ก็จะเกี่ยวข้องกับศาสนา และเรื่องราวเกี่ยวกับคนทั่วไปปรากฏอยู่ด้วย โดยจิตรกรในสมัยนี้จะใช้หลักทัศนียภาพที่แสดงสัดส่วนความชัด สี แสงเงา และใช้ระยะใกล้ไกลที่เหมือนกับความเป็นจริง งานจิตรกรรมที่มีชื่อเสียงหลากหลายชิ้นก็ถือกำเนิดขึ้นในยุคสมัยนี้เช่นกันค่ะ เช่น ภาพจิตรกรรมในมหาวิหารเซนต์ปีเตอร์ ในนครรัฐวาติกัน ประเทศอิตาลี ภาพผลงาน The Last Supper หรือภาพพระกยาหารมื้อสุดท้าย และภาพโมนาลิซาของเลโอนาร์โด ดาวินชี ภาพ The Creation of Adam ของมิเคเลนเจโล สมัยใหม่ จิตรกรรมในสมัยนี้จะไม่ค่อยมีรูปแบบที่ตายตัว ลักษณะเด่นคือ การสื่อถึงอารมณ์ ความรู้สึกของศิลปินออกมาเฉพาะบุคคลหรือกลุ่มนะคะ ซึ่งก็จะมีแนวคิดและก็เทคนิควิธีการที่แตกต่างกันออกไป เช่น การสะท้อนภาพสังคม การสะท้อนภาวะจิตใจของศิลปิน ความประทับใจในความงามของธรรมชาติ หรือแม้กระทั่งผลงานที่มีลักษณะนามธรรมนั่นเองค่ะ เอาละค่ะ พี่หมีหวังว่าน้องๆจะสามารถนำความรู้ที่ได้จากพี่หมีไปประยุกต์ใช้ในการสร้างสรรค์ผลงานจิตรกรรมของตนเองได้นะคะ ไว้เจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย